เอามาเลี้ยงวัยหนึ่งวัยสองวัยสาม อันนี้จะขึ้นวัยสี่แล้ว
อันนี้ก็คือเกือบเป็นดักแด้แล้ว
จ้ะวัยสี่วัยห้า เขาก็สุกสุกก็มากลายเป็นดักแด้แหละค่ะ เข้าฝัก
มีกลุ่มปมเพราะอันนั้นเป็นไหมพันธุ์ลูกผสม อันนี้คือไหมไทยพันธุ์ไทยแท้ ร้อยยี่สิบฝัก
เรียกเป็นฝัก
ใช่ครับ ลังหนึ่งลัง
เรียกเป็นฝัก
ใช่ครับ
มัมเลยมัมเลย
กินได้ด้วยเหรอ
มัมเลยลูกมัมเลยไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเชียร์เชียร์ เอาเลยเอาเลย มันไม่เป็นไรมันอร่อย
ใช่ไหมเป็นยังไงเนาะ
ลูกๆมาชิมหม้อนี้มั้งดิ
สามด้าน ก็ พวกเราก็จะได้ตั้งใจ ให้ ท่าน เจ้าของโกษะให้ได้เห็นกำลังพล ทาง โรงแรมโกษะ ได้มาเยี่ยมเราได้สั่งผ้าไหมเรา
จับ จับค่ะจับเออให้มันตรง กลางเออ ค่อยๆกดไป
นะคะออกมาแล้วก็มาปกติเขาจะใช้ตัวตัวรังผ้าเป็นเรซินไปใช้ในกระบวนการ
<laughs>
เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลายธรรมชาตินะคะ ซึ่งตรงนี้ทางกรมหม่อนไหมนี่ก็ให้ความสำคัญเรื่องของ
อันนี้คำนวณออกมาแล้วคือผ้าสองเมตร สองเมตร ครับผม
ข้อมันเนี่ยนี่ ไปถึงข้อเนี่ย
เออนี่แหละถูก ไม่ใช่ปล่อยเลย
เหยียบเหยียบเหยียบข้างนั้นเหยียบเหยียบข้างนั้นเหยียบเหยียบข้างนั้น เอ้ย
วิธีการทำมากแล้วก็ อย่างหนึ่งที่นั่นหนูประทับใจสุดก็คือหนอนอะครูคือมันอร่อยมากอะ คือหนูกินเข้าไปแล้วเหมือนหนูขึ้นสวรรค์ได้เลยอะครู ครั้งครั้งแรกในชีวิตค่ะ